มาต่อกันเลยนะคะที่แฟชั่นโชว์แบบคนดังชื่อก้องโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลดี้กาก้า ปารีสฮิลตันหรือว่าวิกตอเรียเบคแฮมค่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเขามาจัดโชว์ที่บ้านเราด้วย
อืม
อื
เขาเรียกว่าแปลงโฉมดาราไทยนางแบบไทยนะคะ
ม
ให้
ค่ะ
อืม
เป็นแบบว่าเซเลบอินเตอร์แบบนี้เลยค่ะ ก็เริ่มเหมือนที่คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ เป็นใครทายสิคะ
ใครอ่ะ
ทายถูกไหมคะ
ใคร
ปารีสฮิลตัน
อ๋อ
อืม อ๋อนั่นไงมีรูปอยู่ข้างหลัง
นี่เลยมีรูปด้วยนะคะคุณบัวระวงของเรา
อ๋อต้องดูข้างหลัง
อ่
อ้าวเนี่ย
ค่ะแล้วก็มีคุณตองภัครมัยอันนี้ทรง
า ค่ะ
โอ้สวยมาก
ผมชัดเจนมากวิกตอเรียเบคแฮมค่ะ
อื
อ๋อใช่
ม
คล้ายๆอยู่นะใช่
เลยใช่เลย
ค่ะ
เลยนะคะผมค่ะ ก็เรียกว่าแปลงโฉมกันไป แล้วมีอีกหนึ่งคู่คุณมาริสาอานิต้านะคะเขาเรียกว่าเป็นแอนเจลิน่าโจลี
นาโจลี่
อ๋
ค่ะแอนเจลิน่าปั๊บก็
อ๋อ
อ
จะต้องมีแบรดพิตต์ด้วยใช่ไหมคะ เราก็
อ้าว
ค่ะ
มีแบรดพิตต์ด้วย
ใครใคร
คุณอ้นสราวุธค่ะ
อ๋อคล้ายอยู่ค่ล้ายอยู่
นี คล้ายนะเขาเรียกว่ามาเป็นคู่เลยค่ะ
อืมอืมอืม อืม
อ๋อ
เขาก็เรียกว่าเป็นคู่ฮอตของวงการฮอลลีวูดเลยนะคะ
ค่ะ
มีอีกไหม
มีอีกค่ะก็จะมีคุณโทนี่รากแก่นนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมีสักภาพนะคะ คุณโทนี่รากแก่นค่ะ
อืม
ก็จะเป็น
ค่ะ
แวมไพร์ทไวไลท์ค่ะโรเบิร์ตแพตติน
อืม
อืม
สันนะคะ
อ๋อ
โอ้
นี่ ก็จะเป็นแบบว่าแวมไพร์แบบว่าตี๋ๆนิดนึง
อ่า ค่ะ <laughs> แวมไพร์ตีตี
เก๊กหน้าใช้ได้เก๊กหน้าใช้ได้
แวมไพร์ตี๋ๆแต่เขาเท่นะ
อ่า
ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นแบบว่าฟื้นคืนชีพนะคะของเอมี่ไวท์เฮาส์ค่ะ ก็จะเป็นน้องเมเปิลนะคะ ที่เขาขึ้นเวทีเดินโชว์นี่เลยคือสภาพ
อืม
อ๋อ
แบบเมาเมานิดนึงค่ะสำหรับเอมี่ไวท์เฮาส์นะคะ
อื ม
นี่เป็นน้องเมเปิลนะคะ ก็เรียกว่า
มีอีกนี่มีอีก
มี tattoo มีอะไรอย่างนี้แบบว่าเหมือนเลย
อ๋อ อุ้ย
เมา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 
ต้องลีไงลีลาแต่ความจริงมีไวท์เฮาส์เนี่ยเสียไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แต่เป็นบุคเอกลักษณ์อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่หลายๆคนบอกว่าจับตาเลยเลดี้กาก้านี่ค่ะ
นี
คุ
่
ใคร
ณคริสหอวัง
โอ้ยคนอื่นทำไม่ได้หรอกต้องค
ว้า ว
ใช่
ริสหอวัง
ใช่แปลงโฉมเป็นเลดี้กาก้านะ
ค่ะ
อื
คะ
ม โอ้โหใช้ได้เลยื
อ ม
นะถ้าถอดแว่นออกมาจะจำได้เลยทันที
นี่ จำได้ว่า
ตาชั้นเดียว